หน่อย
สวัสดีครับผมเพชรอันดาเกียรติยอดยิ่งครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาประมาณ3 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ค่ายช้างนครศรีครับ
อ๋อตอนนี้พี่ซ้อมอยู่ที่กับพี่ช้างแล้ว ไฟต์แรกเลยปะ หรือ
ไฟประมาณไฟสามเนี่ยไฟสามไฟสี่
ไฟต์สามแล้ว ก็ซ้อมอยู่นั่นมีใครเป็นคู่เป้าซ้อมบ้างตอนนี้
ก็มีธีรเดชแล้วก็พี่ๆเพื่อนๆในค่าย
ตอนนี้เราอายุ
อายุ19
สูงเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ประมาณ181ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
67 68ครับ
มวยสไตล์อะไร
ก็ครบเครื่อง
วันนี้เลยต้องมาเจอกับยอดเพชรเนาะ
ครับ
เคยต่อยกันไหม
ไม่เคย
ไอ้นี่ครั้งแรกเลย ศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ก็ศึกษามาแล้ว
เขามาสไตล์
ก็เขา
วันนี้เจอยอดเพชรวางเกมวางแผนไงดี
ก็แก้ไขอาวุธตามบนเวที
ล่าสุดต่อยไว้ที่
ไปที่เกาะสมุยครับ
อันนั้นช่างต่อยเหมือนกัน เวทเท่าไหร่ เป็นไงบ้างวันนั้น
141 ชนะ
ชนะคะแนน วันนี้ก็กลับมาราชดำเนินต่อ วันนี้ก็ต่อย140เนาะ
ครับ
ถ้าเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ก็มาน่าจะพอดีครับ
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิม คุมมากี่กิโลไฟต์นี้
ประมาณ 3-4 กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
70 กว่าครั้ง
คนจังหวัด
ชุมพร
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ฝากพ่อแม่พี่น้องชาวชุมพรกำลังใจผมนะครับผมจะทำให้เต็มที่ครับ
ขอโชคดีก่อนครับ